สวัสดีครับน้องๆ ถึงเวลากันแล้วนะครับ ที่เราจะได้ลงไม้ลงมือกัน ทุกคนได้ไปถ่ายทำมีรูปภาพมีวิดีโอกันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เนี่ยเราจะมาตัดต่อวิดีโอกันนะครับ แล้วก็เอาวิดีโอนั้นเนี่ยออกไปสู่ในอินเทอร์เน็ตให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับ พี่หมากนะครับ ก็เรียกพี่หมากได้นะฮะเราก็จะมาดูวิธีการทำให้ต้นจนจบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันครับ หลาย ๆ ครั้งนะครับน้องก็ดูว่า โอ้โห ปัจจุบันเนี่ยเรามีโทรศัพท์มือถือกันหมด เราไม่มีความจำเป็นอีกแล้วนะที่เราจะต้องไปมีคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่โอ้โหต้องตัดต่อโปรแกรมซับซ้อนที่มืออาชีพเขาทำนะตอนนี้มืออาชีพเขาก็เริ่มใช้มือถือเครื่องเดียวแล้วในการทำเพราะฉะนั้นน้องๆก็สามารถที่จะใช้มือถือของน้องๆในการตัดต่อวิดีโอแบบมืออาชีพได้นะครับโดยโปรแกรมที่เราจะเลือกใช้เนี่ยโอ้โหมีเยอะมากเลย แต่ว่าตัวที่พี่จะมาแนะนำน้องๆในวันนี้เนี่ยเรียกว่า KineMaster หรือบางคนก็อาจจะเรียกว่า KineMaster นะครับ น้องสามารถจะติดตั้งโปรแกรมตรงนี้ได้ทุกระบบปฏิบัติการเลย ใครใช้ iPhone อยู่ ใครใช้ iPad ใครใช้ Android มือถือหลากหลายยี่ห้อที่เป็นสมาร์ทโฟน สามารถจะเข้าไปที่ Store นะครับ เป็น Play Store ก็ดี Apple Store ก็ดี เข้าไปดาวน์โหลดและติดตั้งกันได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าการใช้ KineMaster นะจะตัดต่อให้ออกมาเป็นวิดีโอสุดเจ๋งทุกอย่างอย่าง professional กันได้ยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ ตอนนี้นะฮะจะเห็นว่าพี่เนี่ยใช้ iPad นะและได้ติดตั้งโปรแกรม KineMaster เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปข้างในดูว่ามีอะไรกัน เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าหน้าจอคล้ายๆแบบนี้สำหรับว่าน้องคนไหนที่อาจจะยังติดตั้งอยู่ แล้วก็เพิ่งติดตั้งครั้งแรกไม่เคยเปิดใช้เลย ไม่เป็นไรนะ ก็กด skip ไปนะครับ จนกระทั่งถึงหน้าจอแบบนี้แหละ เราก็จะได้เริ่มทำงานกัน หน้าจอนี้จะเห็นว่าของพี่เนี่ยจอจะใหญ่สักเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าน้องใช้มือถืออยู่เนี่ยก็จะมี layout ที่คล้ายๆกันเหมือนกันนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเราจะเริ่มโปรเจกต์ของเราอย่างไรนะ วิธีการคือให้ลองกดปุ่มสีส้มๆด้านบนตรงกลางนี้นะครับ ที่เขียนว่า create new เมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ย ระบบมันก็จะถามเราไปหมดเลยว่าเราจะทำเกี่ยวกับอะไรดีนะ เนื่องจากว่าพี่ต้องการจะเอาวิดีโอเนี่ยไปลง YouTube นะครับ พี่ก็เลยจะเลือกเป็น 16:9 นะ 16 แล้วก็จุดจุด9 อันนี้นะ เป็นแนวนอนนะครับ จากนั้นเลื่อนมาด้านบนจะเห็นชื่อโปรเจกต์อยู่ใช่ไหมตรงนี้เราสามารถจะตั้งชื่องานเราได้เนี่ยลองกดดูนะครับ ชื่อโปรเจกต์อันนี้ตั้งอะไรก็ได้นะครับ ตามใจเราเลย จากนั้นน้องก็กดปุ่ม next นะครับ กดปุ่ม next เมื่อกดเรียบร้อยก็จะขึ้นมาสู่หน้าตาหลักของเราแบบนี้นะก็มีองค์ประกอบมากมายเลยนะครับตัวที่เราจะเน้นสำคัญเนี่ยก็คืออยู่ตรงกลมๆด้านขวาบนนี่แหละที่มีเมนูที่เราได้ สามารถจะใส่เพลงใส่เสียงใส่ทุกอย่างลงไป และด้านล่างถ้าน้องสังเกตเห็นนะด้านล่างตรงนี้เขาจะเรียกว่าไทม์ไลน์นะครับเพื่อที่เราจะได้ดูว่าณปัจจุบันนี้เราเล่นไปถึงจุดไหนแล้ว และในมุมด้านซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการควบคุมวิดีโอเดี๋ยวไม่เป็นไรนะเราจะเข้ามาดูในทีละส่วนกันนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำการตัดต่อนะพี่ก็อยากจะแนะนำน้องๆนิดนึงนะครับว่าน้องควรจะต้องมีการเตรียม วิดีโอรูปภาพทุกอย่างเอาไว้ให้พร้อมก่อนเพื่อที่ว่าเวลาเราใช้โปรแกรมตัดต่อเนี่ยมันจะได้ราบรื่นไม่ต้องคอยหาเพลงหาอะไรนะพี่ก็ได้มีข้อมูลเรื่องของการหารูปภาพที่โหลดฟรีๆนะครับเรื่องของเสียงเพลงที่โหลดฟรีดนตรีประกอบนะครับรวมถึงวิดีโอที่น้องสามารถจะโหลดได้ฟรีด้วยซึ่งดูที่หน้าจอแล้วกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยน้องก็สังเกตนะครับว่าการใช้วิดีโอที่โหลดมาจะต้องเป็นวิดีโอที่ต้องถูกลิขสิทธิ์นะ นั่นหมายความว่าถ้าน้องเข้าไปโหลดตาม Google เนี่ยบางทีอาจจะเป็นวิดีโอของคนอื่นซึ่งน้องอาจจะผิดกฎหมายได้นะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังมากเลยดังนั้นให้เลือกวิดีโอที่ถูกลิขสิทธิ์ตามลิงก์ที่พี่เอาไว้ให้นะและอย่าลืมเอาวิดีโอของใครมาน้องก็เขียนบอกไว้นิดนึงนะท้ายวิดีโอนะครับว่าวิดีโอนี้เนี่ยเป็นของคนคนนี้ซึ่งเราก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติเขาแล้วก็เราจะได้ใช้วิดีโอเขาอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วยครับ เอาละพี่ได้เตรียมวิดีโอของพี่เอาไว้บ้างและเรียบร้อยนะครับจากถ่ายเองก็ดีจากการที่ไปดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์ก็ดีนะ วิธีการที่จะเอาวิดีโอเข้ามาเริ่มตัดต่อเนี่ยพี่จะกดที่ปุ่มตัวที่เป็น media ด้านบนนี้นะครับที่เป็นรูปคล้ายๆกับโฟลเดอร์นะลองกดเข้าไปข้างในเลย เมื่อกดเข้าไปแล้วจะเห็นมีเมนูโผล่ขึ้นมานะครับ งั้นพี่จะเลือกวิดีโอที่พี่สนใจนะลองกดไปที่ All Album ตรงนี้ โอ้โหพี่มีวิดีโอพอสมควรแล้วพี่อาจจะเลือกวิดีโอที่เกี่ยวข้องกันกับที่พี่ดาวน์โหลดมาอันนี้นะคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ จิ้มเข้าไปได้เลยนะ มีบางส่วนที่พี่อยากจะเอาวิดีโอเพิ่มเติมอีกอย่างเช่นพี่ก็ใส่วิดีโอเข้ามาใหม่เลือกจากวิดีโอ Asset ตรงนี้โอ้โหมีเพียบเลยนะตรงนี้เอาวัดเข้ามาด้วย นะตามธีมตามเรื่องราวที่เราออกแบบได้เลยนะครับ พี่อาจจะมองว่ามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยนอกจากจะสนุกแล้วนะมีกาแฟหอมๆได้ทานแล้วเนี่ยก็มี ที่ท่องเที่ยวธรรมชาติมากมายด้วยที่แบบโอ้โหน่าสนใจ นะวัฒนธรรมของเรา โดดเด่นจริงๆนะครับ อยากจะนำเสนอในมุมอย่างนั้นนะเมื่อพี่เรียบร้อยนะครับพี่ก็กดเครื่องหมายถูกด้านบนนะกลับมาสู่ที่หน้าจอหลักของเรา จะสังเกตว่าเมื่อพี่กดปุ่มวิดีโอเรียบร้อยและวิดีโอทั้งหมดเนี่ยจะวิ่งมาที่ไทม์ไลน์นะครับ นี่พี่สามารถจะเลื่อนซ้ายขวา น้องสังเกตตรงเส้นตรงกลางนะเส้นตรงกลางจอตรงนี้นี่หมายถึงระยะเวลาที่วิดีโอเราเล่นอยู่งั้นพี่จะเลื่อนมาทางซ้ายสุดเลยนะครับเลื่อนมาเลยซ้ายสุดและลองทดสอบดูว่าวิดีโอที่เราใส่เข้ามาในโปรเจกต์ของเราแล้วเนี่ยมันเล่นได้หรือไม่นะโดยการกดที่ปุ่ม play ด้านขวามือตรงนี้ กด play เลยนะครับ โอเค เราเริ่มเห็นว่า มีกาแฟมีอะไรหลากหลายแล้ว โอเคงั้นเดี๋ยวพี่จะ เห็นว่ามันจะมีบางอันแบบโอ้โหมัน มีอะไรเลอะเทอะอยู่อย่างเงี้ยพี่มองว่ามันยาวเกินไปเนาะเดี๋ยวพี่จะตัดวิดีโอกาแฟให้เหลือเฉพาะแต่แก้วดูนะครับ วิธีการตัดวิดีโอให้เหลือแต่ส่วนที่เราต้องการ ทำได้ง่ายมากๆเลยอันที่หนึ่งคือน้องจะต้องจิ้มไปที่วิดีโอที่เราต้องการจะตัด นะอะไรที่ไม่ต้องการเราก็ตัดทิ้งนะจิ้มก่อน เมื่อจิ้มแล้วน้องสังเกตเลยด้านขวาบนที่เป็นลูกกลมๆมันเปลี่ยนรูปร่างไปแล้วมันเปลี่ยนเป็นเมนูเยอะแยะมากมายแต่ไม่ต้องกังวลนะ เราหาเมนู ที่ชื่อว่า trim and split นะที่เป็นรูปกรรไกรเนี่ยรูปกรรไกรนะลองกดรูปกรรไกรเข้าไป พอกดรูปกรรไกรมีให้เลือกเยอะเลยเห็นไหม รูปกรรไกรด้านซ้ายก็คือ เหลือ ทางซ้ายหายไปรูปกรรไกรทางขวาทางขวาหายไป split นะรูปที่เป็นตัวขาดขาดตรงกลางเนี่ยคือตัดครึ่งนะเดี๋ยวพี่จะลองตัดครึ่งดูนะครับลองกดตัดครึ่งดู ปึ๊บ นะกัดครึ่งปุ๊บสังเกตดูช่องไทม์ไลน์ ช่องไทม์ไลน์เนี่ย จะแบ่งเป็น2ส่วนแล้วเห็นไหมครับแบ่งเป็น2ส่วนแล้ว จากวิดีโอยาวๆของเราก็จะแบ่งครึ่งเรียบร้อยดังนั้น ไอ้ช่วงยาวๆข้างหลังนี่พี่ยังไม่ชอบไม่เอาละพี่จะลบทิ้งไปนะครับพี่ก็จิ้ม นะจิ้มเสร็จปุ๊บ แล้วพี่ก็เลื่อนดูว่าเอ๊ะมันมีปุ่มลบตรงไหนไหม เอ๊ะไม่มีปุ่มลบเลยตรงนี้เพราะมันไม่ได้ลบตรงนี้นะครับวิธีการลบให้น้องมองไปที่ด้านซ้ายมือนะจะเห็นรูปถังขยะนะด้านซ้ายมือตรงนี้นะ เรากดปุ่มลบถังขยะตรงนี้ไปก็จะหายไปนะครับ ตอนนี้วิดีโอของพี่ก็จะเหลือแค่กาแฟสั้นๆเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวน้องนะครับลองตัดต่อวิดีโอลองดูหั่นครึ่งแล้วก็ลบวิดีโอที่ไม่ต้องการและเดี๋ยวเรากลับมาดูกันเพิ่มเติมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับตัดกันเรียบร้อยกันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเมื่อตัดแล้วเรามาดูกันว่าเราจะเอามันมาต่อยังไงนะ สังเกตว่านะตอนนี้พี่ตัดวิดีโอไปก็สั้นๆสั้นๆเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะ มีสั้นบ้างยาวบ้างนะครับ จากนั้นเนี่ยจะสังเกตว่าถ้าเราลองทดสอบในการเล่นนะเดี๋ยวพี่ลองกดเล่นดู กดที่ปุ่ม play ด้านขวามือ มันก็เหมือนจะต่อให้อัตโนมัติเลยแต่ถ้าเราอยากจะให้ต่อแล้วมันมีศิลปะให้มันดูแล้วมันมีความลูกเล่นที่หลากหลายเราก็จะใช้เทคนิคที่เรียกว่าการทำ transition ทำอย่างไรนะครับเรามาดูกันดีกว่า น้องจะเห็นว่า มันจะมีปุ่มเครื่องหมายสังเกตนะครับเครื่องหมายบวกเล็กๆตรงนี้ นะลองกดเข้าไปข้างในดู กดไปแล้วก็จะขึ้น transition ขึ้นมาตรงนี้ด้านขวามือเปลี่ยนแล้วเห็นไหม เราก็เลือกได้เลยว่าเราอยากจะได้ตัวเปลี่ยนเอฟเฟกต์แบบไหนที่มันดู cool ดูเจ๋งตามจินตนาการของเราเลย สมมติพี่อยากจะเลือกเป็นแนวแบบ ดูแล้วเป็นคลาสสิกคลาสสิกนิดนึงนะ เลือกเป็นแนว fade แล้วกัน น้องเลือกได้ตามสบายเลยนะครับ อยากได้รูปแบบไหนตามจินตนาการของเราเลือกได้เต็มที่ แล้วลองเล่นดูซิว่า fade แล้วเป็นยังไง โอ้ มันซ้อนแบบ slow slow แบบนี้นะก็พอใช้ได้นะสวย แต่พี่อยากจะให้มันเร็วขึ้นมาอีกนิดนึง ถ้าอยากให้เร็วนะจะสังเกตว่าจะมีดาว เป็นเหมือนกับเป็นแถบเลื่อนซ้ายขวาได้อยู่ตรงข้างล่างด้านนี้นะครับ พี่เลื่อนให้มันออกจากแนวสัก 1 วินาทีก็แล้วกันนะให้มันเร็วขึ้นมาอีกนิดหน่อย เมื่อเรารู้สึกว่าเอ้ยเจ๋งและพอใจแล้ว เราก็กดเครื่องหมายถูกด้านบนตรงนี้นะครับ ลองทดสอบเล่นดูว่ามันเจ๋งจริงไหมเหมือนที่เราตั้ง เมื่อวิดีโอเราใส่ transition เข้าไปแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใส่ครบก็ได้ แล้วแต่เราแหละจินตนาการ เราจะมาดูว่าต่อไปเนี่ยเราอยากจะสร้าง รูปภาพเอารูปภาพมาใส่เพิ่มเติม ให้มันมีลูกเล่นมากขึ้นกว่าเดิมทำยังไง นะ วิธีการนะครับให้สังเกตว่าถ้าเราต้องการจะซ้อนรูปภาพเข้าไป น้องจะเลือก เมนูด้านบนที่เรียกว่า layer การใช้ layer เนี่ยเราจะเอาวิดีโอเอารูปภาพหลายๆอันมาซ้อนรวมกันได้นะลองกดดูนะครับ กดไปที่ layer แล้วจะมีให้เลือกเพียบเลยนะมีให้เลือกเพียบเลยไหนพี่ลองกดเอาสติกเกอร์ดูซิ กดสติกเกอร์ในที่นี้เนี่ยพี่มีสติกเกอร์รอไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากจะดาวน์โหลดสติกเกอร์เพิ่มเติมนะก็กดที่ Store ด้านบนได้นะครับ กดที่ Store ด้านบน แต่ว่าในที่นี้พี่มีสติกเกอร์ไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลองดูสติกเกอร์ Fireworks แล้วกันนะ กดเข้าไปปุ๊บ สังเกตด้านล่างในไทม์ไลน์จะมีรูปสติกเกอร์สีแดงๆด้านล่างนี้อยู่ เดี๋ยวพี่ลองเลื่อนให้ดูนะ โอ้ เห็นไหมฮะ มีสติกเกอร์อยู่ในฉากแล้ว ไหนเราลองย่อสักเล็กน้อย เลื่อน เอานิ้วเลื่อนได้เลยนะครับ หลุดอยู่ไม่เป็นไรจิ้มใหม่ นะ เหมือนเราทำในแอปธรรมดาเลยนะครับ นี่มาแล้วก็มีแบบ Fireworks ด้วยสวยๆนะ เมื่อเรียบร้อยเราก็กดเครื่องหมายถูกด้านบนขวามือตรงนี้ ตรงนี้คือการซ้อน layer นะ การซ้อน layer ก็คือการทำวิดีโอรูปภาพมาซ้อนกันนะครับ ไหนลองกดเล่นซิ ปึ๊บมีไฟนะครับ ให้มันดูแบบมีสีสันดูเจ๋งๆ cool ๆนะ ตามที่เราอยากได้เลย เอาละ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราเริ่มที่จะมีรูปภาพหลายๆ อย่างแล้วเนาะ สิ่งสำคัญที่มันขาดไปเนี่ย มันก็คือเพลงประกอบนะ รูปภาพวิดีโอไม่มีเพลงประกอบมันก็ยังไงอยู่ เดี๋ยวเรามาดูว่าการใส่เพลงประกอบนั้นทำยังไงนะครับ กลับมาส่วนที่หน้าจอของเราเนาะ เห็นอีกแล้ว คิดอะไรไม่ออกไปที่กลมๆนะกลมๆขวามือจะมีรูปเพลงอยู่ นะด้านขวามือตรงนี้นะครับพี่จะลองกดปุ่มเพลงเข้าไป เมื่อกดแล้วมีเมนูเยอะมากเลยแต่ละเครื่องจะมีเมนูไม่เหมือนกัน ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลนะครับเราก็กดไปดูว่าอันไหนที่มีเพลงที่เราทำไว้อยู่แล้วแล้วก็เอามาใช้ได้นะในที่นี้พี่อาจจะลองดูที่ music ด้านบน ก็จะมีเพลงที่พี่มีไว้อยู่แล้วในเครื่องแต่ถ้าเกิดว่าน้องอยากจะโหลดเพลงขึ้นมาเพิ่มเติมเนี่ยก็โหลดได้จากเว็บไซต์ที่พี่ให้ไปนะครับ ลองนะครับที่ปุ่มด้านบนนี้ จะสังเกตว่าเมื่อเราเข้าไปที่ Store ของ KineMaster เนี่ยเขาจะมีเพลงให้เราเลือกเพียบเลยนะครับ ในที่นี้พี่อาจจะลองทดสอบสักเพลงหนึ่งดูซิว่าเพลงไหนที่มันน่าจะเจ๋ง เลือกที่ปุ่ม play ด้านซ้ายมือ ลองปรับไปเรื่อยๆนะ นะครับเลือกได้ตามความต้องการของเราเลย โอ้โหเพลงนี้น่าจะเจ๋งดีนะ พี่ตกลงเพลงนี้แหละนะครับเมื่อเอาเพลงนี้กดปุ่มดาวน์โหลดด้านขวามือตรงนี้ ตอนนี้มันก็จะมีโฆษณาสักเล็กน้อยนะ ถ้าแบบนี้เนี่ยดาวน์โหลด ต้องจ่ายเงินรายเดือนนะแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเนี่ยก็ดูที่เล็กๆตรงนี้นะครับเล็กๆมันจะมีคำว่าพรีเมียมพรีเมียมเนี้ยก็จะเป็นเรื่องของต้องซื้อหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่อยากจะซื้อเนี่ยก็มีฟรีนะด้านล่างให้สามารถโหลดได้เหมือนกัน อันนี้ก็ดูน่าสนใจนะเพลงนี้ฟรีด้วยกดปุ่มดาวน์โหลดดู ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ คือดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดไปที่เครื่องหมายกากบาท เราลองใส่เพลงเข้าไปเนาะก็เลือกที่เพลงที่เราต้องการ พี่ก็เลยจะกดปุ่ม เพลงนี้เข้าไปนะ ชอบไหม ถ้าชอบก็กดปุ่มบวกครับ สังเกตนะครับเมื่อกดปุ่มบวกเรียบร้อยเนี่ยเพลงจะเป็นสีเขียวๆอยู่ในไทม์ไลน์ด้วย แต่สังเกตนะครับเพลงของพี่เนี่ยโอ้โหมันอยู่ข้างหลังอ่ะอยากจะให้มันอยู่ข้างหน้า นะทำยังไงนะลองกดเล่นดู มีเพลงแล้วแต่มันอยู่ข้างหลังอ่ะอยากจะให้มันอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับวิธีการนะ เราต้องการจะเลื่อนอะไรก็แล้วแต่ในไทม์ไลน์สามารถทำได้นะเราคลิก จิ้มเลยเอานิ้วไปจิ้มนะครับที่ตัวเราที่เราต้องการเลื่อน แล้วก็กดค้างไว้นะครับจิ้มค้างไว้จนกว่ามันจะให้เราเลื่อนไปเลื่อนมาแบบนี้ได้ เลื่อนไปด้านล่างด้านหน้าเลยให้มันสุดไปเลย นะเดี๋ยวเลื่อนไทม์ไลน์มาด้านหน้าสุดลองทดสอบดูเป็นยังไง เริ่มดูดีมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ เหมือนกับรูปวิดีโอของเราเลยนะครับเพลงน้องก็สามารถที่จะตัดต่อได้เหมือนกันจะตัดนู่นจะตัดนี่จะเปลี่ยนเพลงก็สามารถทำได้นะฮะจิ้มที่เพลงแล้วก็กดที่รูปกรรไกร แค่นี้ก็ทำได้เหมือนกันเลยนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูวิธีการที่จะใส่เอฟเฟกต์อื่นๆกันบ้าง เห็นว่าตัวระเบิดของเราเนี่ยดอกไม้ไฟเนี่ยมันยังไม่มีเสียงประกอบเลยเราเพิ่มใส่เอฟเฟกต์ดูน่าจะ work นะลองกดที่ Audio เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นกลับไปที่ SFX SFX ก็ Special Effect นะเพลงประกอบ Effect นะกดเข้าไปนะครับ ดูซิว่าพี่มีระเบิดอะไรหรือยัง ดูซิลองเพลงนี้นี่เสียงนกร้องประกอบก็ดีนะเสียงนกร้อง โอ้นี่เสียงปิดประตูนะแต่ว่าดูแล้วเหมือนกับระเบิดอยู่ นะครับงั้นพี่จะลองเป็นเสียง แบบนี้แล้วกันเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เพิ่มเติมนะไปที่หน้าจอ Store ได้เลยนะโหลดได้เลยนะครับในที่นี้พี่โหลดไว้แล้วพี่ก็จะกดบวก เลื่อนไปที่ตำแหน่งที่ระเบิดนิดนึง แล้วก็กดบวกไปนะครับ ก็จะมีเสียง firework ระเบิดขึ้นมา ลองดูนะว่าเป็นไปตามที่เราต้องการไหม เริ่มดีเริ่มเจ๋งขึ้นมาแล้วนะ โอเคต่อมานะครับเราลองดูว่าถ้าเราต้องการจะใส่ตัวอักษรเข้าไปให้มันดูดีเนี่ยทำได้หรือไม่นะครับ วิธีการก็คือไปที่ layer นะจากนั้นหาเลยเรื่องของตัวอักษรตัว T นะครับเลือกไปที่ตัว T จากนั้นพี่ก็จะใส่ตัวอักษรเข้าไปนะ พิมพ์คำว่าสวัสดีเมืองไทย สุดสนุก จะประมาณอย่างนี้กดเครื่องหมายถูกด้านบนเรียบร้อยได้เป็น ตัวอักษรภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบดูซิว่า ของเราเป็นยังไงกันบ้าง นี่นะครับ เราก็ทั้งใส่ตัวอักษรแล้วก็ใส่เพลงประกอบรวมถึงตัดต่อวิดีโอใส่เอฟเฟกต์ทุกอย่างจนพอใจแล้วนะครับหลังจากนี้เราจะเอาวิดีโอของเราเนี่ยออกไปอยู่บนอินเทอร์เน็ตได้ยังไงวิธีการง่ายมากเลยลองดูนะครับสังเกตว่าด้านบนพี่จะเห็นปุ่มแชร์เห็นไหมปุ่มแชร์ด้านบนลองกดเข้าไปนะครับ เมื่อน้องเปิดเข้ามาที่ตรงนี้แล้วมีเมนูให้เลือกมากมายเลยนะครับไม่ต้องกังวลให้น้องเลือกที่ FHD 1080p นะอันนี้เหมาะสำหรับ YouTube มากๆเลยภาพชัดแจ๋วนะครับและ frame rate ก็คือเป็นความถี่ตรงนี้ก็ไม่ต้องกังวลเหมือนกันเลือกไปที่ 30 รับรองว่าวิดีโอของน้องจะสวยงามเลยนะครับ 10 1080 และ 30 นะจากนั้นด้านล่างนี้ถ้าน้องอยากได้ภาพชัดแจ๋วน้องก็เลื่อนมาทางขวาสุดเลยแต่ถ้าเกิดว่า ไม่ค่อยอยากได้ภาพชัดเท่าไหร่ก็ซ้ายมือนะแต่พี่แนะนำเอาให้ชัดไว้ก่อนดีกว่านะพี่จะเลื่อนมาทางขวานิดหนึ่งนะครับ ยิ่งทางขวามากเนี่ยภาพก็จะชัดมากขึ้น จากนั้นกดปุ่ม Save as Video นะปุ่มด้านล่างตัวนี้เลย จากนั้นเขาก็จะมีว่าถ้าเกิดว่าน้องอยากจะ จ่ายเงินเพื่อจะลบลายน้ำอันนี้เราไม่ต้องกังวลนะเราก็กด skip ไป โอเคตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการที่พี่ได้เอาวิดีโอออกมาสังเกตนะครับด้านขวามือพี่จะมี list ของวิดีโอนะตรงนี้ พี่จะลองกด play เพื่อทดสอบดูก็ได้ว่านี่คือวิดีโอสุดเจ๋งของเรา ปิดไปก่อน แต่ถ้าพี่ต้องการจะแชร์ใน YouTube ล่ะนะทำยังไงก็กดปุ่มแชร์ด้านขวามือตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะมีแอป YouTube ให้เลือก แต่สำหรับเครื่องใครไม่มีแอป YouTube ให้เลือกอย่างเครื่องพี่อันนี้น้องไม่ต้องกังวลนะครับน้องไปแชร์ได้ใน YouTube ได้เลยเดี๋ยวพี่บอกวิธี แต่สำหรับใครที่มี YouTube อยู่แล้วมีขึ้นเป็นไอคอน YouTube ตอนแชร์เนี่ยกดได้เลยนะครับหน้าจอคล้ายกันณตอนนี้เดี๋ยวพี่ปิดก่อน และเปิด YouTube ของเรา เมื่อเปิด YouTube เรียบร้อยนะ จะสังเกตว่าด้านล่างนะครับจะมีปุ่มบวกอยู่นะด้านล่างจะมีปุ่มบวกตรงกลางนี้เลยนะน้องกดปุ่มบวกเข้าไป แล้วเราก็เลือก วิดีโอ นะ มาแล้วนะครับ ระบบมันก็จะมีวิดีโอให้เราเลือกว่าเราจะเอาวิดีโอไหนเข้าไปแชร์นะพี่ก็จะกดเมื่อกี้นี้เลยวิดีโอที่เราเพิ่งทำ อันนี้แหละจากนั้นกดปุ่ม next ด้านขวามือ เมื่อน้องเลื่อนมาด้านล่างจะมี อะไรให้เรากรอกเพียบเลยเห็นไหมครับเรากรอกเป็นชื่อ ของวิดีโอของเรานะ Let's play วิดีโอสุดสนุกนะครับ และให้น้องสังเกตอันหนึ่งสังเกตในรูปที่เป็นรูปโลกตัวนี้ รูปโลกตัวนี้หมายความว่าวิดีโอของเราเนี่ยจะให้ใครดูบ้าง นะถ้าพี่อยากจะให้คนทั้งโลกดูเลยนะพี่ก็จะเลือกเป็นรูปโลกนี้ที่เขียนว่า Public เดี๋ยวพี่ลองกดเข้าไปดูข้างในนะ นี่นะครับเป็น Public อย่างนี้อันบนสุดหมายความว่าให้คนทั้งโลกดูได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะดูเองนะหรือว่าให้ใครที่เราอยากจะระบุให้ดูชัดเจนนะเราก็กดไปที่ unlist เนี่ยตรงกลางอันที่2จากนั้นนะครับเมื่อเรียบร้อยเราก็กดปุ่มสีฟ้าอัปโหลดตรงนี้ขึ้นไปเลย โอเคนะครับณตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการอัปโหลดเรียบร้อยรอสักพักหนึ่งเดี๋ยว YouTube ก็จะเอาวิดีโอของเราเข้าไปสู่ในเว็บไซต์ YouTube ให้กับคนต่างๆได้เข้ามาดูผลงานสุดเจ๋งของพวกเราแล้วครับเป็นยังไงบ้างครับน้องๆมือถือเพียงเครื่องเดียวน้องก็สามารถเอาวิดีโอเนี่ยตัดต่อให้เป็นวิดีโอสุดเจ๋งแบบ professional ได้แล้วใครทำอะไรไปยังไงเนี่ยอย่าลืมแชร์มาให้พี่ดูบ้างนะเอาไว้พบกันครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ